สวัสดีครับแอดมินโอ๊ตอ้าวทำเอาอะไรลงเตาอยู่ครับน่ะ
อ๋อสวัสดีครับผม แมงกะพรุนครับ
แมงกะพรุนเอ
เราจะมายำแมงกะพรุนครับ
มัน อ๋อยำแมงกะพรุนใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูก่อน อ๋อนี่คือเราเอาลงลวกก่อนใช่ไหมครับเนี่ย
ครับลวกแป๊บหนึ่งแล้วก็เอามาแช่น็อกน้ำเย็นอีกรอบครับอันนี้ก่อนเราจะลวกเราต้องล้างหลายๆน้ำนะครับแช่น้ำไว้ก่อนแล้วก็ล้าง
อืม นี่นี่ผมให้ดูก่อน คือลวกพอสะดุ้งเฉยๆใช่ไหมครับแอดมินโนต
ครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงน้ำแข็งน้ำแข็งอ๋อก็คือลวกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเอามาน็อกน้ำมันมันจะได้กรอบถูกไหมครับอ่าเป็นไงครับเป็นไงครับตอนนี้แอดมินเริ่มเริ่มจะเริ่มเริ่มจะเป็นเชฟแล้ว
ครับ ครับผม
ครับแล้วก็เหมือนกับทุกๆ ครั้งนะครับสมาชิกท่านใดนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจที่จะเข้าร่วมไลน์กลุ่มนะครับสามารถคลิกได้จากลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับใต้คำอธิบายคลิปที่มีสูตรอาหารใส่ไว้ให้อยู่นะครับว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างครับหรือแอดไลน์มาที่แอดโหราพารวยแปดแปดครับตามอักษรที่ผมวิ่งไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับ แอดไลน์มาแล้วอย่าลืมทักมาบอกด้วยนะครับว่า ท่านต้องการเข้าร่วมกลุ่มนะครับรายการมาจากรายการ เลขเด่นเมนูเด็ดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ direct เข้าห้องของแอดมินโอ๊ตเลยนะครับเราเข้าไป คุยกันหลายๆเรื่องเนาะสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะ <laughs> ครับนี่เดี๋ยวเราดูนี่ ครับหลังจากขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็เอามาน็อกน้ำเย็นนะครับปกติมันใช้เหมือนน้ำยำทั่วไปหรือเปล่าครับแอดมินโอ๊ต
อ๋อเหมือนกันครับ
นี่ครับแมงกะพรุนเรา นี่นะครับหลังจากเราน็อกน้ำแข็งมาแล้วโอ้มันมันดูกรอบขึ้นมาเลยครับแอดมินโอ๊ต
ครับ
คือมันดูแบบ ผมว่าน่าจะมันกรอบๆหน่อยเดี๋ยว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 เรามาดูขั้น
มันดูมีออร่า
อ่าถูกต้องเลยครับ <laughs> ดูมีออร่า แหมเอาทุกช็อตเอาทุกช็อตอันนี้คืออะไรครับเนี่ยอ๋องา
งาขาวครับ
งาขาวนะครับ ขาวจริงครับ <laughs> อันนี้เอามาคั่วใช่ไหมครับเนี่ยแอดมินโอ๊ต
ครับผม อันนี้
คั่วไฟอ่อนๆนะครับ
นี้จริงๆมันน่าจะ
อันนี้เราคั่วแบบประมาณไหนครับเนี่ยแอดมินโอ๊ต
เอาเหลืองครับ
คั่วแบบพอให้เหลืองๆนะครับ
ครับผม
ท่านใดต้องสนใจเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะครับเพื่อที่จะเข้าไปดูสูตรอาหารนะครับเข้าไปคุยกันนะครับเข้าไปทักทายสนุกสนานกันหรือนะครับเข้าไปดูของเด็ดข้างใน <laughs> เข้าไปดูทีเด็ดข้างในนะครับในห้องในห้องไลน์กลุ่มนะครับสามารถแอดไลน์มาได้โดยการคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับหรือแอดมาที่ ไลน์ แอดโหราพารวยแปดแปดได้เลยนะครับโอ้สีเริ่มสีสันเริ่มมาแล้วครับ นี่ผมให้ดูสีสันก่อน
มันก็จะประมาณนี้ครับ
อืม อ่านี่เราคั้นมะนาวกันนะครับ
เราใช้น้ำมะนาวสดๆเลยครับ
เราให้เห็นกันแบบนี้นะครับ ชอบเปรี้ยวชอบเปรี้ยวเตรียมเยอะชอบชอบไม่เปรี้ยวเตรียมน้อย
อย่าลืมนะครับแมงกะพรุนนี่เราต้อง ล้างหลายๆน้ำนะครับแล้วก็แช่น้ำไว้ก่อนไม่งั้นเค็มมากนะครับ
<laughs> มามาจากตลาดนี่เห็นแอดมินโอ๊ตบ่นครับว่าโหแมงกะพรุนเค็มมาก
ยังเค็มครับเพราะว่าเขาต้องดองมาครับ เราต้องมาแช่น้ำให้เนียนๆเลยนะครับ
<laughs>
ไม่งั้นเรากินไม่ได้เลย
แล้วก็ตามหลักเกณฑ์เราทั่วไปนะครับชิมไปบ่นไปนะครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ
ใช่ครับ
ชิมไปปรุงไปครับอันนี้เราใส่น้ำมะนาวเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับอันนี้คือคือคือขั้นตอนของการทำน้ำยำนะครับ
ไป ครับ
สำหรับใครที่ไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมใส่ส่วนผสมมาให้ด้านหลังเป็นไงบ้างครับแมงกะพรุนเรารสชาติจืดขึ้นหรือยังครับ <laughs> ครับแล้วก็ใส่น้ำปลานะครับ
จืดแล้วครับ จืดขึ้นแล้วครับ แล้วก็ซอสพริก
อ๋อซอสพริกครับนี่นี่ครับมีของแปลกมาแล้วครับตอนนี้มีของแปลกมาแล้วครับ
นิดนึงครับนิดนึง
ใส่ซอสพริกนะครับยี่ห้อเราไม่โชว์ <laughs> โอเคคนให้เข้ากันเลยนะครับ
จริงๆเราจะใช้น้ำเชื่อมนะครับแต่พอดีเราไม่ได้เชื่อมไว้เราใช้น้ำตาลเลยครับ
นี่ครับต่อไปเราจะโขลกพริกกันนะครับ อันนี้เราเอาแบบพอหยาบๆหรือเปล่าครับ
อ๋อเดี๋ยวเราเอาแบบเละเลยครับ
เอาเอาแบบเละเลยนะครับ
เอาแบบเละกินไม่ได้
เละ <laughs> แหมแอดมินโอ๊ตก็นี่ผมให้ดูก่อน
เราไม่ใช่คนกินครับอาจารย์บอล เขาบอกของโปรดเขา แมงกะพรุนเขาจะโดนพุนไปทั้งตัว
ครับเราตำพอแหลกได้ที่นะครับก็
พอแหลกนะครับไม่ใช่พอแดก
พอแหลก พอแหลก
พอแหลก
พอแหลกโอเคพอแหลกครับพอแหลก
พอแหลกครับพอแหลก ฟังไม่ชัดเดี๋ยวพอแดก
เออ พอแหลกครับพอแหลก
ไม่เอาไม่พูด เอาแค่พอแหลกนะครับพอแหลก ครับ
แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับตามด้วย
เสร็จแล้วเราก็ ตัวตัดครับตัวตัด
แล้วแล้วถั่วตัดครับ
ตัวตัด
อ่านี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่ถั่วตัดถั่วตัดอือหือ อันนี้พอเราตำแหลกแล้วก็เราขั้นตอนนี่
ตำตำแหลกครับแหลก
แหลก แหลกครับตำให้แหลก <laughs> โอเค
ครับ
ครับนี่อันนี้อันนี้หอมใหญ่นะครับ
ครับผม
นี่เราซอยหอมใหญ่นะครับแล้วก็ใส่เข้ามาใน อ้าวโอ้ต้นอันนี้บังเอาหลบหน่อย <laughs>
แมงกะพรุนมันแพงครับเราเลยต้องเน้นเครื่องเยอะๆครับ
<laughs> ตามนั้นเลยครับแอดมินโอ๊ต นะครับหอมแดงนะไอ้หอมใหญ่ <laughs> ลงแล้วครับแอดมินลง หอมใหญ่นะครับตามด้วยอ่าเดี๋ยวนะครับอันนั้นคือมะเขือเทศนะครับหอมใหญ่ตามด้วยมะเขือเทศนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ เราก็ตามด้วยถั่วตัดครับ
นะครับแล้วก็เอาตัวตัดใส่เข้าไปนะครับ และอย่าลืมนะครับเหมือนเดิมนะครับทีเด็ดท้ายคลิป <laughs> เอาไว้ไปซื้อกับข้าวในวันรุ่งขึ้น
เดี๋ยวเรามา ชิม
นะครับ เป็นไงบ้างครับรสชาติ
เสร็จแล้วครับ
เผ็ดแล้วใช่ไหมครับอ่าเติมน้ำปลาอีกนิดนึงเนี่ยครับอันนี้อันนี้คือคือคือเหมือนอย่างที่แอดมินโอ๊ตบอกทุกๆครั้งครับว่าวิธีการปรุงของเราเนี่ยก็คือเราจะเริ่มจากอ่อนๆนะครับแล้วก็ชิมไปปรุงไปนะครับ ปรุงจนกว่าจะเข้าปากเรานะครับ <laughs> ปรุงจนกว่าจะเข้าปาก
จนกว่าเราจะมีความรู้สึกว่ารสชาติมันใช่
อืม
ใช่ของเรานะ
ใช่ของเราถูกต้องแต่ละคนแต่ละคนลิ้นไม่เหมือนกันนะครับ นี่ดูนะครับรสชาติ โอเคไหมครับอันนี้
โอเคครับอีกนิดนึง
อ่านี่เติมเราเติมอะไรครับเนี่ย
น้ำตาลครับ
น้ำตาลนะครับ ตัดหวานลงไปหน่อย นะครับ
คราวนี้เราก็ มาใส่ชูรสหน่อยตะกี้เรายังไม่ได้ใส่ครับ
อืมผงอร่อยครับผงอร่อย
สีเริ่มมาแล้วครับ
สีเริ่มมาแล้วครับ ไงครับรอบนี้
สีเริ่มมาครับ
รสชาติสีเริ่มมาแล้วนะครับตอนนี้
สีทนได้
สีเริ่ม นะครับแล้วก็ตามด้วยแมงกะพรุนนะครับ พระเอกของเราครับในมื้อนี้
ครับ แมงกะพรุนครับแต่มันไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
อ่า
มันไม่ยอมตายคนเดียวครับวันนี้
มันไม่ยอมตายคนเดียว
มันพาเพื่อนมา
อ๋อนี่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
ครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะเอาลงจานแล้วแต่ที่บอกว่ามันไม่ได้มาคนเดียวครับ
แล้วก็ <laughs> มันไม่ได้มากัน
นี่เรามีนี่ด้วยครับ
อ๋อนี่เรามีอ๋อกุ้ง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 ครับมันคือกุ้ง
ครับกุ้งแห้งปั่นครับ
อืม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับกุ้งแห้งปั่น ครับตามด้วยขึ้นช่ายครับ
ขึ้นช่ายครับ
นี่ไงครับหน้าตามันเริ่มออกมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า พอมันลงจานแล้วมันจะเป็นไงตามด้วยอ่ะอันนี้งางาคั่วของเราเมื่อกี้นี้
แล้วก็ตามด้วย ใช่ครับ
วันนี้ ผมได้กลิ่นน้ำยำครับคือคือน้ำลาย <laughs> น้ำลายท่วมปาก <laughs> ได้กลิ่นน้ำยำแล้วน้ำลายท่วมปากเดี๋ยวเรามาดูนี่เอานี่ ผักกาดขาวรองจานนะครับ
อากาศหอมครับ
เอาผักกาดหอม <laughs> ผักกาดหอมรองจานนะครับ โอ้ อืม กลิ่นน้ำยำครับแล้วก็คือหน้าตาน่าทานนะครับตอนนี้ตอนนี้เริ่มอยากออกไปเป็นคนทานแล้วครับไม่อยากเป็นคนถ่ายแล้วครับตอนนี้
ครับ เสร็จแล้วครับ
อันนี้เป็นกับแก้มได้เลยนะครับเนี่ย
ครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้
โอเคครับแอดมินโอ๊ตเดี๋ยวผมออกไปชิมก่อนดีกว่าครับรสชาติเป็นไงบ้างครับ
โอเคครับ
จัดจ้าน จ้าน